เมืองล่องแจ้ง เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในหุบเขา และเป็นฐานบินอันสำคัญของ ซี ไอ เอ ที่สร้างขึ้นมาเพื่อผลในด้านยุทธศาสตร์การทานกำลังของข้าศึกที่รายล้อมอยู่ตามเขตแดนของประเทศเวียดนามและจีน พลเมืองของเมืองนี้มีประมาณ หกหมื่น คน กระจัดกระจายอยู่ไปทั่วตามหุบเขาต่างๆมีทั้งห่อลาวเทิงและแหมว อาชีพโดยทั่วไปทำไร่ฝิ่น จากเมืองล่องแจ้งไปประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร ทหารช่างของ ซี ไอ เอ ได้ตัดถนนผ่านไปถึงสนามบินอีกแห่งหนึ่ง คือสนามบินน่านโซหรือนาซู จากสนามบินแห่งนี้จะมีถนนสายเล็กอ้อมไหล่เขาเข้าสู่กำแพงเวียงจันทร์อีกทีหนึ่ง ห่างไปอีกประมาณ สิบแปด กิโลเมตรจากเมืองล่องแจ้ง ก็จะถึงเมืองซำทอง ซึ่งเคยเป็นเมืองตากอากาศของทหารฝรั่งเศสสมัยปกครองลาว พอฝรั่งเศสอ่อนอำนาจลง ซี ไอ เอ ก็เข้าไปมีบทบาทแทน โดยสร้างสนามบินขึ้น และตัดถนนยุทธศาสตร์จากเมืองซำทองไปสู่เมืองโปด ซึ่งเป็นเมืองกันดารที่อยู่ห่างจากเขตแดนจีนไม่เท่าไหร่ นี่คือแผนการขยายกำลังพลของ ซี ไอ เอ เข้าไปยันฝ่ายโลกรัฐนิยม ทหารลาวยศร้อยเอก ซึ่งเป็นหน่วยพิเศษที่ท่านนายพลวังเปาจัดขึ้นเพื่อรักษาความเรียบร้อยของงาน เดินสำรวจบริเวณรอบๆที่ฉายหนังอยู่สักครู่หนึ่ง แล้วขึ้นรถจี๊ปสงครามไปด้วยสีหน้าปกติ รถจี๊ปของนายทหารอเมริกันหลายคันจอดเรียงกันเป็นตับหน้าบริเวณบ้านท่านนายพลวังเปา ทหารยามรักษาการจำนวนหนึ่งยืนถือปืน เอ็ม วัน เอ็ม ทู อยู่เป็นจุดๆรอบบ้านท่านขุนศึกแหมว เสียงเปิดจุกขวดเหล้าจากพนักงานเสิร์ฟซึ่งเป็นทหาร ดังแทรกเสียงสวนเสของเหล่านายทหารขึ้นเป็นระยะระยะเหมือนกับเสียงจุดพลุ เด็กแมวกลุ่มหนึ่งไปยืนออกกันแน่นใกล้ๆบริเวณงานเลี้ยงที่จัดขึ้นอย่างมโหฬารที่สุดในคืนนี้ คุณเคยเห็นสาวแมวจูงหมูไหม โน่นไง สิบโทวรพันธ์นาคพงศ์พูดจบ ชี้มือให้ผมดูสาวแมววัยขบเพาะนางหนึ่ง แต่งตัวสวยงาม แต่จูงลูกหมูพันมาเที่ยวด้วย เขาจูงหมูมาทำไมกลางคืน ผมถามด้วยความสงสัย หมูที่นี่ชาวบ้านหวงมาก เพราะหายาก และอีกอย่างหนึ่งเอาไว้ที่คอกไม่ได้ เดี๋ยวเสือคาบเอาไปกิน สงสัยจะมาจากภูหรือจนหมดบ้านละกระมัง สิบโทวรพันธ์นาคพงศ์อธิบายให้ผมรู้เกี่ยวกับนางงามแหมวจูงหมู ทหารรับจ้างไทยสี่ห้าคนเดินอกแอนมาที่โต๊ะฉายหนัง แล้วเลือกเพลงของชลินงามเมืองเปิดติดกันหลายเพลง ทหารรับจ้างชาวไทยบางนายแก่ดีกรีหลายขวด เดินไล่ต้อนสาวๆแหมวเพื่อจะขอลำวงอย่างสนุกสนาน วงไฮโลสองสามวงโดยมีชายแหมววัยรุ่นที่นิยมกางเกงทหาร นั่งหน้าใสๆอยู่ข้างๆแสนเทียนไขเล่มโตเป็นเจ้ามือ วงไฮโลของแหมวเปิดให้ลูกมือแทงอยู่ตามซอกหลานขาข้างถนน มองไกลๆเห็นแต่แสงเทียนวับวับแวมแวมเป็นเอกลักษณ์ ไอ้หนุ่มลาวเทิงหลายคน นั่งจีบแหมวสาวอยู่บนหลานถูผา ซึ่งเป็นเพิงอยู่ข้างๆหลานขายเฝอหรือก๋วยเตี๋ยว หลานถูผาที่นี่ก็มีใช่ว่าจะมีเฉพาะกำแพงเวียงจันทร์ก็หาไม่ หลานถูผาหรือหลานรับจ้างรีดผ้าทุกชนิด ที่เมืองล่องแจ้ง เปิดรับงานรีดตั้งแต่เช้ามืด อุปกรณ์ในการรีดผ้าของที่นี่ก็เหมือนในกำแพงนั่นแหละ มีเตาเหล็กถ่านหนึ่งอัน กระป๋องฉีดน้ำหนึ่งอัน และเตาติดถ่านหนึ่งเตา ใบตองหลายมัด พร้อมฟูกสำหรับรองรีดหนึ่งพับ สำหรับราคาค่าจ้างนั้นแล้วแต่เนื้อผ้า ถ้าเป็นกางเกงสักหลาดก็แพงหน่อย ตกตัวหนึ่งราวๆเจ็ดสิบกีบ นอกนั้นลดหลั่นกันไป เมื่อมีหลานถูผ้าแล้ว ยังมีหลานเย็บผ้าปะผ้าด้วย และจะเปิดดำเนินงานใกล้ๆกันกับหลานถูผ้า ปลูกสร้างแบบธรรมดาง่ายๆ โดยยกหลานสูงจากผืนประมาณหนึ่งเมตร มีหลังคามุงด้วยแผ่นสังกะสีที่ผ่าเอามาจากถังน้ำมันขนาดใหญ่ และนี่คืออาชีพอย่างหนึ่งของพลเมืองแห่งนี้ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ได้เวลาเลิกอันสำคัญ ผมก็เตรียมตัวเข้าไปประจำที่นั่งโต๊ะฉายหนัง บทพากย์หนังวีรกรรมภูควาย ซึ่งเป็นบทพากย์ลาว ถูกผมนำมาวางไว้บนกองแผ่นเสียง โคมไฟขนาดจิ๋วที่ตั้งอยู่ข้างเครื่องขยายเสียงส่องจ้าลงมาลามเลียตัวหนังสือลาว ผมอ่านทวนหน้าแรกๆของบทพากย์ แล้วเตรียมที่จะลงเรือดำน้ำ หมายความว่าพากย์ด้นในคำพูดอาศัยฟังโครงเรื่องย่อๆมาแล้วจากสิบโทวรพันธ์นาคพงศ์จากหนังลาวเรื่องนี้ด้วยหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ ผมบอกตามตรงเลยครับ มันปอดเป็นบ้า เพราะพากย์หนังท่ามกลางพวกนักรบ ถ้าเกิดพลาดก็โดนปีศาจหัวเราะละ นี่ขนาดเจนสังเวียนมาแล้วนะ ถ้าเพิ่งจะขึ้นชกมวยวัดแล้วก็ ขี้แตกแน่ๆก็จะไม่ปอดได้ไง ท่านนายพลวังเปามายืนเท้าเอวมองผมอยู่ข้างๆนี่ อ่านหนังสือลาวออกหรือ ท่านขุนศึกแหมวถามผมเสียงกลั้วหัวเราะ ครับ ผมตอบเสียงที่กลืนเข้าไปในลำคอเพราะความประมา นี่ดีหน่อยที่เคยไปพากย์ประจำโรงซีเนลาวเจริญสวรรณเขตมาแล้ว พอจะอ่านหนังสือลาวออก ถ้าไม่เคยผ่านสายตามาแล้วก็เป็นบ้าตายแน่ๆ เพราะอ่านบทพากย์ภาษาลาวนี่เป็นไทยมันต้องหัวเป็นลิงแสมพอดูเชียวละพระคุณท่าน เสียงเพลงชาติลาวในจังหวะโอแลงทรายดังก้องบริเวณฉาย พอเสียงเพลงชาติลาวจากแผ่นเสียงจบลง พนักงานฉายซึ่งเป็นทหารลาวแผนกบำรุงขวัญ ก็เปิดมอเตอร์ปล่อยแสงจากหลอดฉายสู่จอ แล้วปรับโฟกัสเลนส์ให้คม ทหารแหมวที่ส่งเสียงเจียวจ้าวด้วยความสนุกสนานมาตั้งแต่หัวค่ำ ต่างสงบเงียบเสียงลงเพราะเกรงบารมีท่านขุนศึกแหมวร่างใหญ่ ซึ่งซ่อนท่าทางอันองอาจเอาไว้ในชุดนายพลเต็มยศ ข้างๆท่านมีนายทหารแหมวร่างใหญ่ยืนถืออาวุธปืนและวางตรงอยู่ใกล้ๆ สามสี่ คน เครื่องฉาย สิบหกมิลลิเมตรเป็นเครื่องฉายสนามยี่ห้อวิกเตอร์ที่ใช้หลอดพิเศษ หนึ่งหมื่นแปดพัน แรงเทียน แสงจึงสว่างจ้าเหมือนติดเตาอาร์คขนาด ห้าสิบ แอมป์ ผมเปิดวอลลุ่มเครื่องขยายเสียงพร้อมกับลองเสียง พอเสียงเครื่องขยายเสียงปรับเข้ากับคีย์ของตัวเอง ผมจึงพูดผ่านไมค์แผ่วๆว่า สวัสดีท่านพี่น้องชาวล่องแจ้งและนักรบทุกท่าน ผมมีความดีใจที่ได้มาพากย์หนังให้ท่านพี่น้องฟังและชม ก่อนอื่น ผมขอก้มคารวะต่อเจ้ามหาชีวิตที่เป็นปกเกล้าเหนือชีวิตของพวกเรา และขอเทิดทูนวีรบุรุษยอดนักรบผู้เป็นดวงใจของที่นี่ ท่านคือท่านนายพลวังเปาซึ่งต่อสู้เคียงข้างพี่น้องทั้งหลายโดยไม่ยอมห่าง ท่านนายพลวังเปาซึ่งสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อให้เสรีภาพในภูมิภาคส่วนนี้คงอยู่คู่พระราชอาณาจักรลาวจนชั่วลูกชั่วหลานสืบไป ผมจึงขอจารึกคำสดุดีที่เลิศที่สุดในโลกให้แก่ท่านด้วยใจคารวะ ผมเว้นระยะคำพูดนิดนึง พร้อมกับแกล้งหันมากระแอมเสียงเพื่อมองท่านขุนศึกแหมวที่ยืนอยู่ข้างๆผม ได้ผลครับ จิตวิทยาเรียกความนิยมจากเจ้าภาพที่ผมเคยใช้ตามงานกลางแปลงต่างๆเพราะจากคำชมของผมเมื่อสักครู่นี้ ทำให้ท่านนายพลแหมววัยสี่สิบเศษๆยืดอกตึง ทั่วใบหน้าฉาบยิ้มเกลือน ชาวเมืองล่องแจ้งที่นั่งอยู่ข้างหน้าผมอยู่ในอาการสงบตลอดไป จนถึงทหารหาญทุกนาย วันนี้ ผมผู้พากย์ ขอเรียนให้ทราบเสียก่อน หนังเรื่องนี้ยังไม่ได้ดูมาก่อน ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดผมขออภัยกันแล้วกัน สุดท้ายแห่งการพูดนี้ ผมให้ท่านพี่น้องและทหารทุกท่าน ที่มาจากทุกมุมบนผืนแผ่นดินเสรี จงปรบมือให้กับเจ้าภาพ คือท่านนายพลวังเปาผู้ยิ่งใหญ่ พอผมพูดจบ เสียงปรบมือก็ดังก้องขึ้นทั่วสนามบริเวณฉายหนังกลางแปลง ผมลุกขึ้นยืนตรงเพื่อเป็นเกียรติท่านนายพลวังเปาจนเสียงปรบมือขาดหายไป ท่านขุนศึกแหมวยิ้มแก้มตุย ตาวาวใสภายใต้แสงสปอตไลท์ที่เกาะขาหนีบอยู่ข้างเสาไม้ไผ่ที่ผูกไว้ข้างโต๊ะฉายหนัง ท่านเดินมาตบบ่าผมด้วยความพึงพอใจ แล้วหยิบไมค์ขึ้นเคาะเสียงสองสามกึก แล้วท่านก็กรอกเสียงผ่านไมค์ด้วยคำพูดฉะฉานว่า ข้าพเจ้ามีความขอบใจถึงความเข้าใจในการร่วมมือร่วมแห้งกัน เพื่อกำจัดศัตรูหมู่พันซึ่งได้เข้ามาล่าวีประเทศของเฮา มื้อนี้ ข้าพเจ้าขอขอบใจสุผู้สุคนที่มาสุมนุ่มกันบอนนี้ และขอขอบใจนักพากย์รูปงามจากบางกอก ที่มาพากย์ซีเน่ให้พวกเฮาเกิดความม่วนซื่น ขอบใจทหารไทยนำ สบายดี จบคำพูดของท่านนายพลบางเปา เสียงปรบมือก็สถานบริเวณเสียงกล่าวใหญ่ การพูดของผมได้ผล ขนาดท่านขุนศึกแมวยังคันปาก นี่ถ้าผมมีวาสนาได้เป็นรัฐมนตรีของเมืองสารขันของวิลเลียมเจเล็กเคเลอร์ จะพูดให้ชาวเมืองสารขันหน้าง่วงเชียวแหละ หนังม้วนแรก ถูกบรรจุเข้ากับเครื่องฉาย พนักงานฉายหันมามองผม ผมดึงแผ่นเสียงออกจากกระเป๋าหนัง แล้ววางลงบนปิกอัพ ซึ่งเป็นฟิล์มที่ไม่มีการบันทึกเสียงต้องใช้แผ่นเสียงวางประกอบ แล้วหันไปพยักหน้าให้สัญญาณกับพนักงานฉาย ทันใดนั้น ภาพตัวหนังสือลาวชื่อเรื่องก็ปรากฏบนจอ ผมบิดบอลลุ่มเปิดเพลงเล้าใจจากเบามาเป็นหนัก ปากก็เริ่มบรรยายไตเติ้ลด้วยเสียงหนักแน่นว่า ขออุทิศแด่นักรบของชาติทุกชาติที่พลีชีพเพื่อความเป็นอิสระของฝ่ายโลกเสรี พอจบคำบรรยายในประโยคนั้น ผมก็เร่งวอลลุ่มเสียงลั่น แทนแทนแทน วีรกรรมภูควาย ผมบรรยายชื่อเรื่องทับลงไปดังๆทันใดนั้นเสียงปรบมือก็ดังกึกก้องขึ้นมาอีกเหมือนจะนัดกันเอาไว้ ภาพบนจอต่อมาเป็นภาพสอนของเหล่าทหารลาวที่กลูเกี่ยวกันออกจากหลังกล้องถ่าย วิ่งด่าหน้ากันขึ้นไปบนเนินเขาเตี้ยๆผมเริ่มทำเสียงระเบิดเสียงปืนทันที แล้วพากตามเสียงระเบิดเสียงปืนจากปากด้วยเสียงเกือบจะเป็นตะโกน บุกเข้าไป บุกเข้าไป ฆ่าไอ้แก้วแดงให้หมด อย่าให้รอดไปได้ แล้วผมก็หยุดตะโกนเสียงออกคำสั่ง เพราะปากต้องเป่าปืนบนจอหนังต่อ แต่ผมก็ต้องมีอาการเหมือนคนเห็นผี เพราะตัวหนังสือลาวสีขาวตัวเบลเลอร์ สอนขึ้นมาอ่านได้ใจความว่าการฝึกทหารใหม่ ตายละวา ผมลงเรือดำน้ำชนหินโสโครกเข้าแล้ว ด้นผิดครับ นึกว่าเป็นการรบระหว่างทหารลาวกับทหารข้าศึก แต่กลายเป็นการฝึกทหารใหม่ไปเสียชิบ ดีแล้วคุณ มันต้องพากอย่างนี้ สิบโทวรพันธ์นาคพงศ์กระซิบข้างหูผม ในขณะที่เหงื่อการของผมเริ่มผุดขึ้นมาทั่วใบหน้า เพราะหวาดเสียงโฮฮาปา แต่ผิดถนัด กลับกลายเป็นเสียงปรบมือของชาวเมืองล่องแจ้งไป นี่แหละครับมันเป็นผลมหาฟลุกทีเดียวเชียวละ ผมลอบยิ้มขันขันกับตัวเอง ปากก็เป่าปืนจนแก้มชา จนหนังม้วนแรกจบ พนักงานฉายเปิดสปอตไลท์บนเสาไม้ไผ่สว่างจ้าไปทั่วบริเวณฉายเพื่อหยุดกรอฟิล์ม ผมหลวงเอาผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดเหงื่อ แล้วเปิดบทพากย์ต้นตระกูลหนังสือไทยไปในตัวเสร็จ เพื่อความไม่ประมาทในภาพเหตุการณ์บนจอหนังในอันดับต่อไป พากย์มันดี สนุกจังไอ้หนอง ทหารไทยล่างหนาชะโงกหน้ามาพูดกับผมด้วยกลิ่นแอลกอฮอล์ฉุนกึก ขอบคุณครับพี่ พี่เป็นทหารไทยหรือครับ ผมเงยหน้าถามยิ้มยิ้ม ใช่ พี่มาจากปราณบุรี เขาตอบเสียงกลั้วหัวเราะ แล้วยกปากขวดเหล้าโตโลขึ้นดื่มอักอัก พี่อยู่นี่นานหรือยังครับ ผมถามอีก สองอาทิตย์กว่าแล้ว น้องนี่พูดเก่ง พูดจนนายพลแมวบ้ายอคนนั้นพูดได้จ้อยๆบอกตรงๆนะ นี่เพิ่งจะได้ยินเสียงแกก็หนหนีแหละ ประโยคสุดท้าย นักรบหน้าเหี้ยมชมผมเบาๆธรรมดาพี่ โบราณว่าเข้าเมืองคนตาบอดก็ต้องทำเป็นคนตาบอด ถ้าทำเป็นคนตาดีเขาสนิทกับเรายาก เออจริง มันต้องอย่างนั้น จะไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นไทยกระจับ ไทยกระจับเป็นยังไงพี่ ผมสงสัยในประโยคหลังของแก ก็พวกนี้เหมือนผู้หญิง เราเป็นนักสู้ก็เหมือนนักมวย นักมวยก็ต้องใส่กระจับ เข้าใจ ผมพยักหน้าเงึกๆในศัพท์เปรียบเทียบของแก คืนนั้น ผมพากย์หนังลาวเรื่องวีรกรรมภูควายไปด้วยความหนักใจ เพราะคนทำบทพากย์จัดประโยคคำพูดไม่ตรงกับปากหนัง บางปากของตัวละครในหนังก็ขาดประโยคคำพูดเอาดื้อๆผมจึงต้องสร้างคำพูดใส่หนังเข้าแทนบทพากย์หลายๆตอน วีรกรรมภูควายจบโปรแกรมไปแล้ว ชาวเมืองล่องแจ้งและทหารต่างกลับไปยังที่พักของตน ผมยืนหายใจหอบๆอยู่ข้างโต๊ะฉาย โดยมีพนักงานฉายกับเพื่อนคู่ใจ คือสิบโทวรพันธ์นาคพงศ์ยืนเป็นเพื่อน ทั่วบริเวณจึงเงียบวังเวงชอบกล ท่านนายพลไปไหน ผมถามสิบโทวรพันธ์นาคพงศ์ขึ้นมาลอยๆบินไปกับฮอเพื่อสำรวจแนวรบทางด้านภูเบี้ย ขยันจัง ผมชมท่านนายพลวังเปา แล้วหันไปมองความว่างเปล่ารอบๆตัว จบตอนที่ หก แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ